เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับที่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมหรือซื้อเลือกอยู่ครับบ้าน สวยครับพื้นที่เยอะของสิ่งปลูกสร้างหลายหลังเลย ราคาสุดคุ้มนะครับ หลังนี้มีบ้านเลขที่พร้อมน้ำไฟพร้อม นะครับตรงด้านล่างเป็นกลุ่มเลยนะครับด้านล่างหน้าจอซ้ายมือนะครับ บ้านหลังคาสีแดง และก็ด้านข้างหลังคาสีขาวนี้ด้วยนะครับ ภายในสวยงามไม่ต่างจากบ้านใหม่เลยนะครับ มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องครัว สอง ห้องรับแขกนะครับ จอดรถในบ้านได้ หก คันเลยทีเดียว แถมแอร์ให้ถึง สี่ เครื่อง แล้วก็ยังเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดด้วยนะครับ บ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดแถมมาให้ด้วยเลย มีพื้นที่เหลือไว้จัดสนามหญ้า ปลูกต้นไม้ ทำสวนหย่อมได้สบายๆสวยๆครับ บนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา สิ่งปลูกสร้างเต็มพื้นที่ วิวภูเขาบรรยากาศดี เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ เงียบสงบเป็นส่วนตัว ไม่แออัดไม่วุ่นวาย แต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย หลังนี้จากเดิมขายอยู่ สองล้านสองแสน ลดราคาถูกๆครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้วัด ราคาเบาๆครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อำเภอหนองหญ้าไซ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ